มีเรื่องของการเวรคืนที่ดินเพื่อสร้างรถไฟทางคู่ที่ต้องทำต่อเนื่องกันไปแม้จะมีสถานการณ์โควิด -19 ด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะอันนี้ก็อยู่ในแผนทางด้านการพัฒนาคมนาคมเป็นแผนระยะยาวต้องอธิบายนิดนึงนะคะว่า
ค่ะ
คณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้อนุมัติเรื่องการเวนคืนที่ดินใน 19 อำเภอ 6 จังหวัดเพื่อสร้างทางรถไฟสายบ้านไผ่ที่อยู่ขอนแก่นนะคะผ่าน
ครับ
ค่ะ
มหาสารคามร้อยเอ็ดมุกดาหารแล้วก็นครพนม ซึ่งรวมถึงมีผ่านยโสธรด้วยนะคะเส้นทางนี้เนี่ยแผนใหญ่จริงๆเนี่ยคือเป็นการเชื่อมโยงระหว่างตะวันตกไปตะวันออกคือตากนครสวรรค์นครสวรรค์ขอนแก่นแล้วขอนแก่นไปนครพนมซึ่ง
ครับ
ค่ะ
เส้นทางสายบ้านไผ่นครพนมเนี่ยปลายทางเนี่ยนะคะจะไปจบที่สถานีรถไฟสะพานมิตรภาพ ฝั่งตรงข้ามก็คือลาวเป็นสวรรณเขตแล้วก็คำม่วงเพราะฉะนั้นถ้าแผนใหญ่จริงๆเสร็จเนี่ย
อืม
ก็คิดว่าจะเป็นครั้งแรกที่มีการเชื่อมระหว่างภาคตะวันตกตะวันออกและต่อไปถึงลาวเลยนะคะแต่ว่า
ค่ะ
ครับ
ในครั้งนี้เนี่ยโครงการนี้จะเป็นแค่ในส่วนของอีสานคือบ้านไผ่ไปถึงนครพนมงบประมาณทั้งโครงการนี้ 60,000 ล้านแต่ว่ารัฐบาลอนุมัติในเรื่องที่จะเวนคืนซึ่งคิดเป็นเงินประมาณ
ค่ะ
10,000 ล้านบาทนะคะมี 19 อำเภอเพราะฉะนั้นก็พี่น้องประชาชนน่าจะจำนวนเยอะทีเดียวอาจจะอยู่ในพื้นที่ที่ต้องโดนเวนคืนก็ขอให้ติดตามเดี๋ยวทาง คมนาคมเขากรมการรถไฟเขาก็จะมีจดหมายไปถึงท่านที่บ้านถ้าท่านเป็นเจ้าของพื้นที่อยู่ในพื้นที่ที่จะโดนเวนคืนนะคะ
ครับอันนี้ก็จะเป็นไปตามกฎหมายอยู่แล้วว่าแต่ละพื้นที่จะต้องได้รับเงินจากการเวรคืนยังไงบ้างถูกไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วก็เขาจะลงสำรวจปีนี้แล้วนะคะเพราะว่าพอ
ครับ
ค่ะ
อนุมัติตรงนี้ก็64 65 66ก็จะเป็นช่วงของการเคลียร์พื้นใช่ค่ะแล้วก็
ดำเนินการ ค่ะ
สำหรับเส้นทางรถไฟนี้จะใช้เวลาทั้งหมดประมาณ8 ปีค่ะ
โอ้โหไม่นานเกินรอนะคะ
ไม่นานเกินรอก็จะได้ใช้ระบบดีๆแบบนี้กันสำหรับคนในพื้นที่ภาคอีสานด้วยนะฮะ
ค่ะ เมื่อวานเป็นการเห็นชอบมติเป็นเห็นชอบร่างพระราชกฤษฎีกานะคะ
คือเหมือนเคลียร์พื้นที่
ใช่ค่ะ
ใช่
ออก